สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ติ่งแมคโคร มาตอบคำถามครับวันนี้ สำหรับปีกที่ใส่เจ้าตัวนี้นะครับ SK 140 นะครับพอดีวันนี้มาใส่ปีก อยู่ที่อู่เล็กแบ็คโคนะครับ ครับวันนี้ผมจะวัดให้เลยนะครับที่ถามกันมาเยอะนะครับ ว่าความยาวเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่ นี่เอาความยาวของใบมีดนะครับใบมีดแทรกเตอร์นะครับ อุ้ยหลุด ประมาณ1.35 เมตรนะครับ นี่นะครับ ประมาณ1.35 เมตรครับ แคปหน้าจอเอาเด้อ <laughs> อันนี้เป็นปีกเก่านะครับสำหรับเหล็กตัวในที่จับน็อต นี้มันน่าจะเอาเท่าบุ้งกีครับก็ประมาณเมตรหนึ่งแต่อันนี้มันเป็นปีกใส่ของโคมัตสุครับ ใส่ของคันนี้นะครับ มัน ปีกเก่ามันแค่90 เซนนะครับแต่ถ้าใส่ เอาตามบุ้งกีครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ประมาณ90หรือเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็เหล็กค้ำตัวนี้นะครับ วัดให้แบบจะๆเลยนะครับค้ำตัวบนนะครับ ตัวนี้เอากับหัวนะครับ60 เซนประมาณ นะครับ60 เซนนะครับ อันถัดมาก็40 เซน ลดหย่อนกัน20 เซนนะครับ เพื่อความแข็งแรงอันนี้ก็ประมาณ25 เซน นะครับ แล้วก็ปิดล่างเลย นี่ก็ปิดไปนะครับ มีเหล็กก่อนนะครับตรงนี้ครับ เหล็กเพื่อที่จะยึดใบมีดแทรกเตอร์อันนี้นะครับใบมีดรถไถ นะครับ มีเหล็กก่อนนะครับด้านหลังนี่ก็เป็นเหล็ก ยาว1.35 เมตรแบบที่วัดนะครับยาวเท่ากับใบมีดนะครับ ถามกันมาเยอะก็เลยมาตอบมาวัดให้เลย นะครับ ประมาณ1.35 เมตร นะครับ แล้วก็เหล็กค้ำอันนี้เขาเป็นเหล็กตันนะครับรุ่นเก่านะครับ เหล็กค้ำเมตรหนึ่งครับ ประมาณ1 เมตรนะครับคร่าวๆ แล้วก็ด้านท้ายเหล็กนี่ ทำแป้นนะครับเพื่อยึดน็อตนะครับ บนล่างนะครับเจาะรูทะลุบุ้งกีไปเลย นะครับแล้วอันนี้ก็เจาะรูนะครับ ประมาณ4 ตัวนะครับ ข้างละ4นะครับ1 2 3 4 4ตัวตัวนี้เข้ากับรูแก้มนะครับรูคัดไซส์ครับ นี่นะครับเข้ากับรูคัดไซส์เลย แล้วก็เจาะข้างในนะครับซีกหนึ่งก็จะใช้6ตัวนะครับน็อต เจาะข้างในนี่2ตัวครับ1 2นะครับ ซีกนี้ก็เหมือนกันนะครับ1 2นะครับ3 4 5 6อุ๊ยอุ๊ยโอ้ย โอ้โทรศัพท์หล่นโอ้ไม่เป็นไร <laughs> เอาแล้วไงติงเอ้ยติง <laughs> เหยียบสายนะครับเหยียบสายใหม่ <laughs> ภาพไม่หายนะครับเวลายังเดินอยู่ใช้ได้ แต่ใจผมนะครับอยากจะให้ถ้าเป็น140อยากจะให้ปีกนี้กว้างอีกสักประมาณสัก20 เซนนะครับ เพื่อ slope มันจะได้มากกว่านะครับ อันนี้มันแค่60นะครับ สัก80 เซน เดี๋ยววัดความกว้างบนสุดนะครับขุดลึก เมตรกว่า อ๋อนี่มันโค้งครับ ประมาณ2 เมตร 20ครับ ความกว้างของบนสุดนะครับ นี่นะครับ2 เมตร 20นะครับโดยประมาณ ผมว่าถ้าสัก2 เมตร 5กำลังดีนะครับ มันจะได้ slope เยอะๆหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าโกเบนี้ บุ้งกีมันกว้างกว่านะครับ140บุ้งกีมันกว้างครับข้างล่างมันกว้างครับ บุ้งกีมัน นี่ครับเมตรกว่านะครับ เห็นไหมครับ บุ้งกีมัน1 เมตรอยู่นี้ครับ1 เมตร ทำให้ปีกที่ออกแบบมานี้มันเป็นปีกของตัว120คันนี้ครับ ซึ่ง120บุ้งกีจะแค่80หรือ90 เซนนะครับ แต่พอมาใส่140แล้ว ทำให้ slope ตรงนี้มันน้อยครับข้างคลองครับมันน้อยไปหน่อยแต่ก็ใช้ได้ครับ มีของเก่าอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับท่านที่ต่อใหม่ก็อยากจะให้ตรงนี้ กว้างอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ให้ปีกมาอยู่ลักษณะนี้ สำหรับบุ้งกีใหญ่แต่ถ้าบุ้งกีเล็กก็ ไซส์นี้ก็โอเคนะครับนี่ครับมันจะเฉียงๆนะครับ ใบมีดจะล้ำหน้าบุ้งกีมานะครับ ลองทำดูครับ แล้วแต่ช่างออกแบบเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเคลียร์เรียบร้อยนะครับ เหล็ก4อันทวนให้อีกหน่อยหนึ่ง วัดด้านนี้จะได้ไม่งงนี่ครับอันบน60ถ้าท่านจะเพิ่มขนาดก็ เพิ่มเอานะครับนี่ผมวัดตามนี้ก่อนนะครับ อันบน60อันที่2 40อันที่3 อันที่สามประมาณ25นะครับ ถึงตะเข็บรอยออกนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เหล็กแป้นในนี่นะครับ ยาวประมาณเท่าบุ้งกีนะครับบุ้งกีเมตรก็ยาวเมตรก็สวยครับ แต่อันนี้มันยาวแค่90มันจะไม่เต็มบุ้งกีครับนี่ครับ ถ้าเป็น120พอดีเลยครับ90นะครับแล้วก็แป้นนี้นะครับ แป้นตัวนี้เจาะรู ใส่น็อตยึดหลังตัวนี้ เหล็กตัวนี้ ลำบากนิดนึง <laughs> เหล็กตัวนี้ก็เมตรหนึ่งนะครับโดยประมาณนี่นะครับ1 เมตรนะครับ แล้วก็ตัดปากฉลามทำแป้นจับบุ้งกีครับเจาะรูบุ้งกีนะครับ ไม่ยากครับลองทำดูครับหาอู่ที่ มีฝีมือนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับสำหรับใบมีดนี่ก็ เชื่อมติดไปเลยนะครับ เชื่อมติดไปเลยนะครับ ใบมีดก็ยาว นี่ครับเมตร 35นะครับ เหล็กตัวนี้ก็เมตร 35ครับใบมีดมาติดทีหลังนะครับสร้างโครงให้ได้ก่อนนะครับ ขุดลึกสุดได้ประมาณ เมตร 30นะครับ ความลึกของ ปีกตัวนี้นะครับยาวเมตร 30นะครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะล้ำๆหน้าบุ้งกีนิดนึงนี่ครับ ไปลองทำดูครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ตัวนั้นมันเป็นใส่ได้หลายอย่างครับใส่หัวแยกใส่ ลายแยกใส่ บุ้งกีซอยล่องนะครับ ครับคลิปนี้ติ่งแมคโครลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ